อื้อหือ อ่ะไหนโอเขย่าผมสิ
ดึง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 
อื้อหือเลิศ
คนก็สวยผมก็สวย
เอาไปเขย่าให้มันแตกแล้วอ่ะ
เดี๋ยวแล้ว ทำยังไงอ่ะให้ทำไง
เออ อ่ะหนูถือถือถือ ถือนะ
อ่า
นี่พอเสร็จแล้วใช่ไหมเป่าด้วยลมเย็น นะเป่าลงมาก่อน นะ เป่าขึ้น
เซ็กซี่มากเลย
ไอ้จ๊ะ
นางพญา
สวยอ่ะ
ไปเดินจตุจักรต่อปะเนี่ย
ไปค่ะ
สวยสวยสวย
ไปเชีไปเชียร์บอลต่อ เปลี่ยนใส่กางเกงบอลเร็วให้เขาเป็นชุด
ถ่ายรูปก่อนตายรูปรูปรูป
สวยไหม
ถ่ายรูปก่อนสวยจังเลยสวยแม่มด
เก่งมากครั้งแรกทำได้อย่างนี้นี่โอ้ตายแล้วสลบค่ะอาจารย์ปูสลบกลิ้งค่ะ พี่โอสะบัดผมซิพี่โอก้มก้ม เอออันน่ะ
สวยอ่ะ
เอาใหม่ซิเอาใหม่อีกทีซิ
สวยมาก
เลิศ โอ้โห
เมื่อไหร่เราจะได้ทำอย่างนี้ เด้งดึงเด้งดึงอ่ะ
อ่ะนะ พอละไดครั้งแรกทำได้อย่างนี้นะขอบคุณนะคะ ที่ทำให้ครูภูมิใจ
แต่กว่าจะได้คุณดุไปกี่รอบ
อื มโอเค
ครูเกือบกินตับหนูแน่
โอเค สะบัดหน่อยสิพี่โอ
สะบัดยังไง
เออแต่ขอดูลอน อืมเอาไปอีกทีดิ เลิศ